สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เล่น Brookhaven เลยนะคะ เราไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว วันนี้ก็จะมาเปิดแล้วส้มตำแซ่บๆกันใช่ไหมคะแซนดี้
ฮะ
เธอเขียนหน่อยว่า บ้านหลังที่แป๊บนึงเด้อบ้านหลังที่20ไม่ใช่บ้านหลังที่เอามีคนจองไปแล้วบ้านหลังที่20ก็ได้บ้านหลังที่20มีร้านส้มตำ
ให้เขามาช่วยกันทำ
ใช่
บ้านหลังที่อ้าว บ้านหลังที่
คำน่าเกลียดเวอร์
20มีร้านส้มตำ
เอา เอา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 อยู่นั่นแหละ ร้าน ส้มตำ ตำแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
ส้มตำแซ่บ
แซ่บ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 มากินทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งสวง แป๊บหนึ่งเด้อหารูปไฟไม่เจอ นี่เจอแล้ว บุกติกา ร้านส้มตำแซ่บๆ
มีคนมาแล้ว
กระต่ายน้อย
ให้เขาช่วยทำร้าน
แป๊บหนึ่งร้านยังไม่เปิด
ไม่บอกให้เขาช่วยทำร้านดิ
ปิดก่อน แสนดีช่วยทำร้านหน่อย
ได้
ทำ
ร้านเปิด 24 ชม
ร้าน ไม่เอาไม่ได้รับก็ได้ก็ได้
เอ้า
24 แหละ
ก็ได้ 24 24 24
โอ้โห ป้ายมันติดอันนี้ฉันขอเปลี่ยนป้ายแป๊บ
กระต่ายหน่อยเปิดประตูหน่อยสิ ก๊อกก๊อกก๊อก ให้ฉันเข้าไป
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ก็ ให้ฉันเข้าไป
ให้แม่ฉันกลับมาก่อน เป็นงานร้องเพลงพอบอ ถ้าร้องเพลงเพอกดติดตามนะคะ ร่าจอรถ
มีคนพุ่งเข้ามาในร้านส้มตำแบบไม่เกรงใจเลยเลยก็ไม่อ่านป้ายด้วยว่ามันปิดอยู่
กระต่ายหน่อย
เขาอยากเล่นนะ
ร้านปิด
คนเนี้ยที่ชื่อคาเลตแต่เข้ามาแบบไม่เกรงใจอะไรเลยอะ แบนแบนแบนหยุดแบนหยุดก็แบน
โอ้ยน้องเธอก็ได้แบน
แบน
บอกเขาว่าร้านปิดอยู่ค่ะ
ก็แบนหยุดเย่แบน
เอาทะเลาะกับน้องทะเลาะกับน้องทะเลาะกับน้องอีก
ก็บอกเพื่อนเองว่าแบน
เอา
เอ้ยตกน้ำ
ตกน้ำไปเลย เอามานี่นี่ นี่อันนี้ ไมโครเวฟ อันนี้ไมโครเวฟ นี่ไมโครเวฟ ไมโครเวฟแบบ ดิจิตอล อันนี้
โอ้ยเขียนผิด
ตุงตุงตุง
โคโคดีโล โอ้ย สม
ว้าย เดี๋ยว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 เริ่มเลยเหรอ
อะไรเหรอสั่งเหรอ
เริ่มอะไรอ่ะเบล
ยัง เออไม่มีแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
กระต่ายหน่อยเปิดประตู
โคดีโลโคโคดีโล
บอม เดี๋ยวติดโอ๊ยบายาบังกันนะ
โคดีโลโคโคดีโล
อันนี้ อะไรด
โคดีโลีโคโคดีโล
รับอะไรดีคะ
ไม่ใช่
เมนู
ไม่ใช่ จะเขียนโต๊ะ
อะไร
VIP เธอก็ V เอ้า VIP 120
ตอละอี ตอละอี
บาท
ตอละอี ตอละอีตอละอี
มีคนมายังอ่ะ
ตอละอีเธอฉันมาช่วยแล้ว
โอเค ไปรับ
ติดต่อพร้อมหน่อยได้บ่ กระต่ายหน่อยเปิดประตูหน่อยสิ หมูคิกคิก
อืม
ฉัน กระต่ายหน่อย
เธอทำทาโร่มา
แฮมตาโร่โอตาโร่ตาโร่
ลูกค้าเหรอ
ใช่
ถามเขาสิรับอะไร
เธอถามหน่อยว่าจะเอารับอะไรดี
เดี๋ยวสิฉันขอเขียนป้ายก่อน
เดี๋ยวลูกค้าหายนะ
แป๊บหนึ่ง เขียนว่าตรงนี้เขียนว่า จุด สั่ง ข้าว อุ้ยแป๊บ จุด
โอ๊ย
สั่ง
จะแปลงร่าง
ข้าว แล้วก็วงแล้วก็เว้นวรรค ที่คิด ตัง นี่จุดสั่งข้าวทับที่คิดตัง โอเคมีคนข้อตามโอ้ยมันก็เลย
เปิดดิเปิดร้าน
เอาเปิดร้านเปิดร้านแล้วเปิดร้าน
โอเคแล้วก็ไปรับเมนู
ตกแต่งโต๊ะให้เยอะๆหน่อยได้บ่
ถามเขาสิรับอะไรคะ
เขาเดินออกจากร้านไปแล้ว
ก็เธอไม่ยอมรับลูกค้ากันน่ะ พิมพ์ดิ ไปรับลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้าหาย
มาเร็วมาเร็วพนักงาน มาเร็วมาเร็วพนักงานมาเร็วอ๋อลืมว่าไม่ได้โทร ประจำที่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  ประจำที่ ว้าย
แล้วก็ไปถามลูกค้า
โดนปวน อะไรกันคะเนี่ย
เธอบอกรับสมัครลูกค้าสิ
อยู่ข้างใน
ทำไมร้านมันเถื่อนได้ขนาดนี้
อยู่ข้างใน ที่คิด ตังอยู่ข้างใน อยู่ ข้างใน ที่คิดตังอยู่ข้างใน โอ้ my god ลูกค้ามาอย่างเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถามคนนี้ก่อน อะไรอะสมัครงานค่ะ โอเคค่ะ
เฮ้ย
เป็น
เป็นแม่บ้าน
ให้เขา <laughs> เธอบอกให้เขาคิดตั้งตรงนี้ดิแล้วเธอก็ไปรับลูกค้าข้างนอก
อะไร อะไรเขาบอกว่าอะไรอ่ะ สมัครงานค่ะ เป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้าน นะคะ เป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านนะคะโอ้ย โอ้ยคนเต็มเลยลายตามาก
<laughs> คนเข้ามาเล่นด้วยไง
สวัสดีกะ
เธอบอกรับสมัครลูกค้าก่อนสิ
เธอเราขออันนี้เธอได้ไหมแอดเพื่อน
<laughs> Yes
แฮปปี้แฮปปี้เดี๋ยว หาแฮปปี้ก่อน แฮปปี้
ให้เขาแอดมาก็ได้
Where are you? No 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 แอดได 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 อ่ะ สวัสดีค่ะ พ่อ
<laughs> แล้วสารที่หายไปไหนแล้วอะ
แซนดี้อยู่ไหนไม่เด้อ
เปลี่ยนชุดอยู่
บอกสารที่มารับลูกค้าก่อนลูกค้าเต็มร้าน เธอไม่ถามเขารับอะไร
เอาส้มตำ
บอกเขาได้ค่ะไปนั่งรอ
โอเคค่ะ เพื่อนฉันทักมา เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปตอบหน่อยได้บอกแม่
ใคร ใครอ่ะ
เฮรี่
อ๋อเดี๋ยวตอบให้
Thank you ค่ะแม่
เธออะลูกค้ายังไม่ได้กินส้มตำเลยสักคน
อุ๊ยแป๊บนึงสิเธออย่าพึ่งนี่
เธอบอกเขาไปนั่งรอสิ
ฉันเป็นคนบ้า
โอ้ย
ชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง
บาเลรีน่า
เดี๋ยวเปิดเครื่องได้แล้วค่อยไปตอบเลย
คาปูชิน่า
มีคนไปนั่งรอ
แมวมาเร็วแมว แมวมาเร็วแมว แมวเปิดไฟยังไงอะ แมว นี่ นี่ นี่ส้มตำหรือหมูกระทะ ส้มตำ
ผิดร้าน
ส้มตำ แมว แมว
ร้านส้มตำที่ขายหมูปิ้ง
แมว อาซิการีตีเนาตาตุงตวงตาตุงตวงโอ้ นี่ค่ะ คนเต็มบ้านเลย
เธอลองไปดูข้างนอกสิ
เธอฉันอยากเอาคนนี้ออกไปมากเลยตุงตุงซาเนี่ย
ใครเขาเป็นเพื่อน <laughs> แม็ก <laughs> แม็ก ไปนั่งเฉยๆไปนั่งสั่งอาหารดิ
ดีค่ะ อะไรดีคะ
ไม่พอ
อุ้ย จะได้สั่งมองตาลอยไป
ฟังอะไรอ่ะ เพราะอะไร
เป็นพนักงานร้านส้มตำได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ตุงตุง
ตุงตุงเอาข้าวเหนียว
แล้วแสนดีทำไมเงียบไปเลย
แสดีมาช่วยหน่อย แสพิมพ์ว่า get out
ไม่เอา
บ่มี
ไปรับลูกค้าคนอื่นเลย
ไปรับแล้วไปแล้ว
นั่นไงข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
คนเต็มเลยโอ้ยมีคนป่วนด้วยค่ะ
ไหนป่วน
เนี่ยบนหัวเนี่ย
ว้ายใครอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เขาทำอะไรอ่ะ
ป่วนลาน
เขาพังร้านเหรอ
ทำไมเวลาอัดคลิปมันชอบมีคนป่วนตลอดเลยอะเบล
แบนเขาเลยใครป่วนอ่ะ
เบล เบล
หืม
เวลาอัดคลิปมันมีคนป่วนตลอดเลยมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยฉันขี้เกียจทำร้านแล้วลบเลย
ฮะ
โอ้
ก็มีคนป่วนมันแก้ไม่ได้
โอ้เลย
ไม่แบนเขาอ่ะ
แบนไม่ได้แล้ว
แล้วเขามาป่วนทำไม
ไม่ มันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เธอจะให้ฉันทำต่อเหรอ
ไปสร้างร้านใหม่ปะ
ไปแล้ว ลบป้ายออก
เขาพิมพ์อะไรกันอ่ะ
แล้วคนนี้เขามาสร้างบ้านใหม่โอ๊ย
ไปดีกว่า ไปแล้ว ปิดสวัสดีไปปิดกิจการร้าน บอกว่าเปิดสวนน้ำ
บอกว่าร้านส้มตำเราโดนป่วน
เปิดสวนน้ำได้บ่เปิดสวนน้ำได้บ่เจ็บเจ็บเจ็
ชวนมาบ้านใหม่
บได้
ชวนคนอื่นๆมาที่บ้านใหม่มาทำสวนนี่เธอทำอะไรอ่ะ
โอเค จะทำสวนน้ำ
บอกว่าเมื่อกี้เราโดนป่วน sorry ค่ะ
เขารู้เธอว่ามันป่วน
เธอตื่นมาแบบอาบน้ำยังเนี่ย
เดี๋ยวเรา สร้างให้ สร้าง ให้ เดี๋ยวเราสร้างให้ เดี๋ยวไม่ใช่สวนน้ำแบบนั้น
เราสร้างร้านใหม่แล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้ my god ตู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 
อวย
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ
ตูตู ใจเย็นๆค่ะอย่าหัวร้อนสติแตกบ้านเมืองพังทลายนะคะ
คนปลูกมันจะเอาละ
เย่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 
เหมือนลานจอดรถเลยอะแต่โอ้ย
สวนน้ำ
ถ้าสระน้ำไม่มีน้ำอะมันเหมือนลานจอดรถมาก
กัง นี่ไงน้ำ ทำสวนนั่งกลาง แสนดีมาทำสวนน้ำเลยทำสวนน้ำ แสนดี แสนดี
ไม่ได้
สวนน้ำ สวนน้ำ ผู้ใหญ่
โอ้ยเนี่ย
ใหญ่
เพิ่งเริ่มทำก็มีคนมาป่วนแล้ว
ใครปวดอ่ะผู้ใหญ่80ละกันผู้ใหญ่80โอ้ ปวดอีกแล้ว
ฮะเขาทำอะไรอ่ะ
คือเขาจะไม่ทันโอ๊ยใครปวดน่ะ
ทำไมอ่ะ
นู่นไงเจอต้นเหตุแล้วคนนี้
ใครเป็นคนทำอ่ะเบ
ใครป่วนเพิ่งเปิดร้านอ่ะ คนนู้นเนี่ยคนเนี้ย
เบล
ปะ
เขาเป็นคนไทยปะ
คนไทย ไม่ใช่แมว อ๋อนี่เขาแก้แค้นคืนให้
คนนี้ป่วนเหรอ
แมวแก้คืน <laughs> ไม่ใช่แก้คืนแก้
แมวแก้แค้นคืนเหรอ
โอ้ย โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้อง เดี๋ยว จะจบคลิปเร็วคลิป
บอกเขา
แล้ว
เพราะมีคนป่วนค่ะ
มายืนเรียงหน้ากระดานยืนเรียงรอเรือหรือรอลิงอ่ะ
<laughs> รอเรือ
เรียง หน้า
จะส่งมาเบลไปเรียนกับคุณครูภาษาไทยนะคะ
กระ ดาน มายืนเรียงหน้ากระดาน
นั่นแหละเก็บ ข้อความ
มาเรมาเรมาเรสวัสดี บักกะเรนี้
โอเค แคบ
แคปแคปแคปแป๊บ
เรียบร้อย โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเรา
โอ้ยอยู่นิ่งๆได้บอสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ